สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี แฟนๆของช่องเทพบอลกันด้วยนะครับ ใส่สีส้มมันแสบตรา ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับพี่ๆแฟนๆช่องเทพบอลกันด้วยนะครับ มาเจอเจอกันกับเบนซ์อีกเช่นเคย มาเจอเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่น่าเชียร์มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ในหน้าช่องวันละ สาม คู่ที่น่าเชียร์กันเหมือนเช่นเคย สาม คู่ช่วงนี้ก็จะมองไปที่บอลยูโรทั้งหมดทั้ง สาม คู่เลยก็ว่ากันนะครับผมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมบอล สาม คู่ที่น่าเชียร์ในหน้าช่อง ก็ยังฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากครอบครัวเทพบอลไว้ด้วย ใครที่กำลังหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ณตอนนี้อยากให้ลองเปิดอกเปิดใจ มาทำความรู้จักกับครอบครัวเทพบอลกันดูนะครับ ง่ายนิดเดียว แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการที่จะเข้ากลุ่มครอบครัวเทพบอลเบนซ์จะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ จะปักหมุดไปให้คลิกที่ลิงก์แล้วทักกันเข้ามาได้เลย และก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับฟังรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเช่นเคย ไม่รอช้าครับผมยูโรสามคู่วันนี้ มาลุยกันเลยดีกว่านะครับคู่แรกนะครับผมเหมือนเดิมเลยเวลา สองทุ่มตรง จะเป็นทางสโลวาเกียเจอกับทางยูเครนก่อนเกมคู่นี้เขามองว่าเป็นทางยูเครนที่เปิดมาเป็นต่อทางสโลวาเกียอยู่แค่ครึ่งช่วงตัว คือต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆสำหรับยูเครนณวันนี้ ยอมรับตามตรงนะครับว่าถ้าใครได้ดูแมตช์แรกที่ยูเครนเจอกับทางโรมาเนียบอกได้คำเดียวว่าสู้ไม่ได้เลย แล้ววันนี้ต้องมาเจอกับสโลวาเกีย ซึ่งนัดแรกที่ผ่านมาสโลวาเกียพลิกล็อกเซอร์ไพรส์หนักๆมาก คือการชนะเบลเยียมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับไปในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ เจอเจอกันมา ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ยูเครนชนะสโลวาเกีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็สโลวาเกียชนะยูเครน สี่ ประตูต่อหนึ่ง ถ้าเทียบจากฟีฟ่าแรงกิ้งโลกก็ต้องยอมรับว่าเป็นทางยูเครนที่ดูดีกว่า แต่ถ้าเรามามองจากทัวร์นาเมนต์นี้ในแมตช์แรกที่ผ่านมา คุณภาพทีมคุณภาพนักเตะเบนยังมองว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ถ้าจะวัดตามความเป็นจริงเลยกระแสณวันนี้ยูเครนเปิดมาแบบนี้ เบนขอเลือกเชียร์สองมุมอย่างสโลวาเกีย จะไม่แพ้ยูเครนเป็นอย่างน้อย เป็นคู่แรกที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ ลุยกันต่อในคู่ที่สองนะครับขยับไปที่กลุ่ม D นะครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นกลุ่ม D นะครับโปแลนด์จะเจอเจอกับทางออสเตรีย ก่อนเกมนะครับในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางออสเตรียที่เป็นต่อโปแลนด์อยู่เล็กน้อยคือเปิดมาเป็นต่อปอปาตากลมออสเตรียวันนี้นะครับต้องชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆถ้าหลุดออกเสมอออสเตรียวันนี้หูขาดข้างหนึ่งนะครับมามองแมตช์แรกที่เริ่มทัวร์นาเมนต์กันหน่อยนะครับผมทั้งสองทีมแพ้มาทั้งสองทีมเลยตอนนี้มีศูนย์คะแนนนะครับนัดแรกโปแลนด์แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับน่าเสียดายมากคือการนำเนเธอร์แลนด์ก่อนแต่ว่าโดนเนเธอร์แลนด์แซงไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับมาโดนช่วงนาทีที่แปดสิบกว่าเลยในการที่เนเธอร์แลนด์จะได้ลูกสอง head to head ที่เจอเจอกันนะครับผมเจอกันมาห้าครั้งย้อนกลับไปยูโรสองพันยี่สิบนะครับเป็นทางโปแลนด์ที่ทำได้ดีกว่าห้าเกมหลังสุดนะครับโปแลนด์ชนะสามเกมแล้วก็เสมอสองเกมออสเตรียไม่เคยชนะโปแลนด์ได้เลยกับผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงกระชับมิตรกับบอลยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านมาโปแลนด์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากกับข่าวดีวันนี้โปแลนด์มีสิทธิ์ที่จะใช้กองหน้าตัวเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้สตาร์ดังของทีมชาติตัวเองกลับมามองทางออสเตรียต้องยอมรับว่านัดที่ผ่านมานัดแรกที่เล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสถึงจะแพ้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าทีมชาติออสเตรียภายใต้การคุมทีมของราฟ รังนิกทำผลงานได้อย่างแจ่มแมวแวววับมากสู้กับฝรั่งเศสได้คู่ขี้สูสีมีโอกาสที่จะตีเสมอแต่ก็ทำไม่ได้นะครับด้วยรูปเกมที่ออกมาแบบนี้แต่เบนยังมองว่าด้วยรูปแบบการเล่นของออสเตรียแบบนี้น่าเชียร์แบบสุดๆเลยก็ได้คู่ที่สองที่น่าเชียร์ด้วยกระแสด้วยโจทย์ด้วยคุณภาพทีมเบนแนะนำเลือกเชียร์ที่ออสเตรียวันนี้จะเก็บสามแต้มแรกได้ในทัวร์นาเมนต์ยูโรสองพันยี่สิบสี่เป็นคู่ที่สองที่น่าเชียร์ ลุยกันต่อในคู่ที่สามนี้น่าเชียร์ในหน้าช่องประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นคู่ดึกคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ของกลุ่มดีระหว่างเนเธอร์แลนด์จะเจอเจอกับทางตาไก่ฝรั่งเศสนะครับคู่นี้ในหน้าเสือเปิดมายังไงก็ต้องเป็นฝรั่งเศสอยู่แล้วที่ดูดีกว่าฝรั่งเศสวันนี้โจทย์คือต้องบังคับชนะสถานเดียวคือต้องบังคับเก็บสามแต้มสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆออกเสมอยังไงวันนี้ฝรั่งเศสก็ไม่เพียงพอก็ต้องบอกตามตรงครับว่าวันนี้คู่นี้เป็นคู่เอกในกลุ่มดีในนัดแรกของทั้งสองทีมในทัวร์นาเมนต์เก็บมาได้สามแต้มทั้งสองทีมเลยนะครับเนเธอร์แลนด์ชนะโปแลนด์มา สองหนึ่ง ส่วนทางฝรั่งเศสเบียดชนะทางออสเตรียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันหน่อยนะครับผมในรอบคัดเลือกบอลยูโรอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นทางฝรั่งเศสที่ตบเนเธอร์แลนด์มาทั้งสองนัดเลยทั้งในบ้านและก็นอกบ้านในบ้านฝรั่งเศสฝรั่งเศสชนะเนเธอร์แลนด์ สี่ศูนย์ ในบ้านเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสบุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งถ้าเรามองจากคุณภาพทีมโดยภาพรวมเลยก็ต้องยกให้ฝรั่งเศสดูดีกว่ามากๆแต่ข่าวร้ายของฝรั่งเศสต้องเช็คฟิตอ่าสตาร์ดังๆอย่างคลียนเอ็มบัปเป้ที่จมูกหักแล้วอาจจะได้ใส่หน้ากากแต่ก็ยังไม่แน่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงก็ต้องติดตามข่าวกันไปแต่โดยภาพรวมสื่อหลักๆก็ยังมองว่าเอ็มบัปเป้วันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงกันอย่างแน่นอนด้วยโจทย์ด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้ รักพี่เสียดายน้อง เพราะเบนยังมองว่าด้วยทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับผมคุณภาพแนวรุกไม่ว่าจะเป็นทางเนเธอร์แลนด์ก็ดูดี คุณภาพแนวรุกของฝรั่งเศสก็จัดจ้านซะเหลือเกิน รวมไปถึงนะครับทั้งสองทีมเบนก็ยังมองว่าคู่ขี้สูสีกันสุดๆในกระแสที่น่าเชียร์ในกระแสที่น่าสนใจ คู่นี้เบนให้มองชิโอเวอร์เต็มเวลา การันตีทำประตูรวมกันมี สาม ประตู สี่ ประตูให้พี่พี่ เอฟ ซี รับชมกันอย่างแน่นอน รักพี่เสียดายน้องก็ว่าได้ นี่คือ สาม คู่บอลยูโรประจำวันนี้ ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับพี่พี่ เอฟ ซี แฟนๆของเทพบอลทุกๆท่าน คู่แรกนะครับผมเป็นคู่แรกคู่เปิดหัว เวลา สองทุ่มตรง แนะนำเลือกเชียร์ที่สโลวาเกีย สอง มุมเลยสำหรับสโลวาเกียวันนี้ คู่ที่ สอง แนะนำเลือกเชียร์ที่ออสเตรีย แล้วปิดท้ายบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ในบอลยูโรเบนแนะนำให้มองโอเวอร์เต็มเวลา ระหว่างอัศวินสีส้มเจอตาไก่ฝรั่งเศสนะครับผมชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากัน สุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆ อยากให้เปิดอกเปิดใจมาเอาแนวทางเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโคปาอเมริกา หรือแนวทางเด็ดๆในหมู่บ้านกันได้เลยนะครับแอด บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง เข้ามาได้เลย อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้า หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดไปให้ ไว้เจอเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว